สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวนะครับว่าเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นชาวญี่ปุ่นบนเกาะโอกินาวาจำนวนหลายพันคนรวมตัวกันใกล้กับฐานทัพอากาศคันเดดะเมื่อวันเสาร์นะครับเพื่อแสดงพลังต่อต้านการเข้ามายึดครองเกาะโอกินาวาของสหรัฐอเมริกาเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีที่สหรัฐมอบคืนเกาะโอกินาวากลับคืนสู่ญี่ปุ่นนะครับอย่างไรก็ตามสหรัฐนั้นยังคงปักหลักตั้งฐานทัพอยู่ที่เกาะโอกินาวาและโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ซึ่งกำลังมีการเผชิญหน้าระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งทำให้ชาวญี่ปุ่นนั้นเกิดความเสี่ยงที่จะเป็นเป้าหมายโจมตีจากจีนได้หากเกิดสงครามระหว่างสหรัฐกับจีนขึ้นมาจริงๆนะครับ โดยกลุ่มผู้ประท้วงได้ตะโกนพร้อมชูป้ายมีข้อความว่าเอาชีวิตที่สงบสุขของพวกเราคืนมาและออสเพรย์ออกไปทั้งนี้ออสเพรย์เป็นชื่อของเฮลิคอปเตอร์ทหารสหรัฐกลุ่มผู้ประท้วงยังได้เรียกร้องให้รัฐบาลญี่ปุ่นปิดฐานทัพสหรัฐบนเกาะโอกินาวาโดยบอกว่าชาวโอกินาวาเบื่อหน่ายกับปัญหามลพิษที่เกิดจากกิจกรรมทางทหารของสหรัฐอเมริกาซึ่งมีทั้งมลพิษทางเคมีมลพิษทางเสียงนอกจากนี้ยังมีปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นมากมายซึ่งทหารอเมริกันเป็นผู้ก่อไม่ว่าจะเป็นการลักเล็กขโมยน้อยเรื่อยไปจนถึงเมาและขับคดีข่มขืนแล้วก็คดีฆาตกรรมเป็นต้น นอกจากนั้นยังมีรายงานนะครับว่ามีผู้หญิงชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคนท้องถิ่นของโอกินาวาวัย สี่สิบสี่ ปีถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมพร้อมวัตถุระเบิดขณะพยายามเดินเข้าไปยังสถานกงสุลสหรัฐที่โอกินาวาด้วยขณะนี้ตำรวจนั้นกำลังเร่งสอบสวนแต่ล่าสุดไม่มีรายงานผู้ใดได้รับบาดเจ็บในขณะที่เดนนี่ธรรมกะผู้ว่าการจังหวัดโอกินาวาได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลญี่ปุ่นและสหรัฐนั้นได้ลดจำนวนทหารสหรัฐอเมริกาบนเกาะโอกินาวาลงเนื่องจากว่าโอกินาวาขณะนี้ต้องรองรับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทหารอเมริกันทั้งหมดในญี่ปุ่นโดยปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับกองทัพญี่ปุ่นและสหรัฐได้มีปฏิบัติการซ้อมรบร่วมครั้งใหญ่ที่สุดเป็นประวัติการณ์ที่ชายฝั่งเกาะโอกินาวาและล่าสุดนาโต้ก็กำลังจัดตั้งสำนักงานในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าเวลานี้ชาวญี่ปุ่นนั้นไม่ค่อยจะพอใจนะครับที่ทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นมาตั้งฐานทัพอยู่ที่โอกินาวาแล้วก็สร้างปัญหาให้กับชาวเมืองโอกินาวาอย่างต่อเนื่องนะครับพวกเขาก็เลยออกมาประท้วงเพื่อที่จะต้องการขับไล่ไม่ให้สหรัฐอเมริกานั้นตั้งฐานทัพที่นี่ต้องการให้ถอนฐานทัพออกไปต้องการที่จะให้เอาทหารออกไปจากโอกินาวานะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยครับท้ายที่สุดแล้วผู้ว่าการโอกินาวานั้นเนี่ยจะสามารถเจรจากับทางด้านรัฐบาลกลางได้หรือไม่นะครับในการที่จะต้องการให้มีการลดกำลังทหารในพื้นที่แห่งนี้นะครับหรือว่าต้องการที่จะยกเลิกเรื่องของฐานทัพสหรัฐอเมริกาบนเกาะโอกินาวาครับ